สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบหก ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ส่งเอกสารปรึกษาข้อกฎหมายและยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน สี่สิบห้า รายเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท สี่สิบสาม สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน ห้าสิบห้า รายเป็นเงิน หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าว การแข่งขันเดินวิ่ง Night Run Change the Future สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ริเวอร์เดลมารีนา เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการในจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในงานแถลงข่าว ณ ลานกิจกรรมห้างเดอะไนน์เซ็นเตอร์ สาขาติวานนท์ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ในวันเดียวกันเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาววัชรีเสมคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจง การดำเนินการสรรหาคณะกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัด ในคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายบุญชอบสุทัศน์มนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางสาววัชรีเสมคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีเปิดการอบรม โครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบกิจการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการจ้างแรงงานต่างด้าวรุ่นที่สอง ณ ห้องกอล์ฟวิวบอลลูมชั้น แปด โรงแรมไพเฮิร์ตกอล์ฟคลับแอนด์โฮเทล ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน ในวันเดียวกัน นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแนวทางการพัฒนาตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศฉบับปรับปรุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สาม ในภาคกลาง จัดโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมผ่านระบบซูมมีตติ้ง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าว เปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพและการดูแลระยะยาว เพื่อรองรับกลุ่มผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง กลุ่มผู้ป่วยเปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยพักฟื้นหลังการผ่าตัด โดยมีนายพงศธร กาญจนจิตตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในงานแถลงข่าว ณ ห้องกรุงสยาม แกรนด์บอลรูม โรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอส อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ในวันเดียวกัน นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อส่งเสริมมาตรการเชิงป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน โดยมีผู้แทนบริษัทและผู้แทนสหภาพ ร่วมชี้แจงสภาพการจ้างและสภาพการทำงานของลูกจ้าง และรับทราบแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งเสริมให้มีการจัดทำมาตรฐานแรงงานไทย มลท แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ตั้งอยู่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุมคณะทำงาน ตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่สสค.ปทุมธานี เพื่อหารือแนวทางการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยจำนวน เก้า แห่ง ทั้งนี้คณะทำงานจะมีการเข้าตรวจประเมินณสถานประกอบกิจการ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานีคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน